กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้ครับบ่วงศรีสะเกษสิมาสอนวิธีการต่อเอ็นเนาะครับเนาะ เอ็นต่อเอ็นนะครับแบบมีล็อก และก็แบบพับหัวนะครับ มีสองแบบนะครับที่สอนมื้อนี้นะครับ อ่าอุปกรณ์หลักๆนะครับกะสิมีประมาณนี้ครับ กะสิมีคีม มีมีดตัดเล็บ มีสาย พี อี มีค้อนนะครับมีคัตเตอร์นะครับ ประมาณนี้ครับหลักๆนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับ เรามาเริ่มตัดเอ็นกันเลยนะครับ มือใหม่นะครับ สิเฮ็ดบ่วง วงประมาณ สี่จุดห้า นะครับสำหรับมือใหม่เนาะถ้าแม่นคนเป็นแล้วก็ อ่าเบิ่งคลิปนี้ก็บ่เป็นหยังครับสำหรับคนที่เก่งแล้วนะครับ หรือว่าเป็นอาจารย์แล้วนะครับเป็นอาจารย์ที่ว่าเฮ็ดเก่งเฮ็ดหยังแล้วแต่คลิปนี้ก็ สิมาสอนสำหรับมือใหม่นะครับอยากหัดลองเฮ็ดบ่วงเบิ่งนะครับ เอ็นนะครับ ก็ตัดประมาณ สิบแปดนิ้วสิบเก้านิ้วก็ได้นะครับสิบแปดก็ได้นะครับเพื่อเพื่อไว้แน่ก็ได้ครับยี่สิบนิ้วก็ได้ตัดเพื่อไว้เลยนะครับ ตัดเอ็น อันนี้ป้ายมันนะครับอาทิม มันบ่ค่อยกลมหรือว่าสิเก็บใส่ก็ได้ครับมันก็กลมดีอยู่ผมว่า นะครับ <coughs> สาย พี อี นะครับเฮาก็บ่ต้องตัดยาวครับ อ่าประมาณสองคืบมือครับให้วัดเอาประมาณสองคืบมือเฮาก็ได้ตัดเพื่อไว้ นะครับ สำหรับสำหรับมือใหม่เนาะ อ่าสำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีการต่อกันเลยนะครับว่าสิต่อแบบใดนะครับ เริ่มต้นจังใดนะครับ อ่านะครับพอเราตัดเอ็นเรียบร้อยนะครับเนาะตัดเอ็นเรียบร้อยนะครับตัดสาย พี อี แล้วนะครับ มาเบิ่งนะครับ สิสอนต่อแบบ บ่มีล็อกก่อนเนาะครับเนาะ บ่มีล็อก ให้เฮาพับหัวเอ็นจังซี่นะครับเนาะพับหัวเอ็น ประมาณนี้ครับ ให้เฮาพับหัวเอ็นนะครับ พับหัวเอ็นนะครับพับหัวเอ็นแล้วนะครับ ให้เอาสาย พี อี นะครับมาสอดนะครับสอดจังซี่ครับ สอดออกมาฝั่งนี้คนละฝั่งนะครับ แล้วพอสอดแล้วนะครับ ให้เอามือบีบไว้ฝั่งหนึ่งปล่อยยาวไปเลยนะครับเด้อฝั่งนี้ปล่อยยาวไปเลยครับ ฝั่งนี้นี่ปล่อยยาวไปเลยครับ แล้วเฮามาจับสายที่ว่าอยู่ข้างหลังนะครับอีกเส้นหนึ่งที่เฮาสอดเมื่อกี้นะครับ มาพันนะครับพัน พันนะครับ อ่าห้าหกรอบก็ได้ครับแล้วแต่ผู้มักเนาะงาม ห้ารอบหกรอบก็ได้ นะครับ พันแล้วนะครับ พอพันเรียบร้อยปั๊บนะครับ พันเรียบร้อย ให้เอามือบีบไว้ครับแล้วดึงสายที่ออกมาทางนี้นะครับดึงไม้สุดเลยครับ ดึงมาสุดแล้ว สายที่เราพันนะครับเนาะสอดกับด้านกันนะครับ ให้สอดเขาในหูครับ สมมุติสายสายตรงเฮาออกมาออกมาสมมุติสายตรงเฮาออกมาฟังหาเฮานะครับเนาะสายตรงอ่ะที่เฮาปล่อยเงามาน่ะมาหาฟังเฮา เฮาก็สอดที่เฮาสายที่เฮาพันรัดพันพันพันหารอบหกรอบแล้วให้สอดคนละฝั่งนะครับ คนละด้านกันนะครับพอสอดคนละด้านแล้วสิประมาณนี้ นี่นะครับสอดคนละด้านแล้วนะครับ สิประมาณนี้เลย อ่า พอได้แล้วก็ดึงขึ้นมาครับดึงขึ้นมาให้มันสุดครับ ดึงขึ้นมาให้มันสุด ดึงขึ้นมาให้มันสุดนะครับเนาะดึงขึ้นมาให้มันสุด อืม ดึงนะครับดึงดึงให้แน่นเลยครับ ดึงให้แน่น นะครับ ดึงขึ้นมามันสุดแล้วนะครับยังบ่ทันแล้วเด้อครับเด้อ ให้เฮาหาไม้นะครับไม้แบบนี้ ไม้ยังได้ก็ได้พานะครับพาเป็นหล่องนะครับ เฮาก็มาพันสาย พี อี เฮา สาย พี อี ที่เฮาเมื่อกี้ พันนะครับพันพันปั๊บมันจะเป็นจังซี่ครับ พอได้จังซี่แล้วให้เฮาคีมนะครับเนาะ คีมหนีบเลยครับ หนีบปลายเอ็นที่มันโผล่ฝั่งหนึ่งฝั่งสั้นนะครับไม่ฝั่งยาว อ่าหนีบเป็นสีนะครับเนาะ ดึงครับอันนี้ ดึงให้แน่นเลย นะครับ ดึงให้แน่นนะครับเด้อนี่ พอดึงแน่นแล้วก็สิได้ประมาณนี้ครับ ดึงแน่นแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้ผมพันประมาณห้ารอบครับมันสิบ่ค่อยงามปานใดดอก นะครับ แล้วเฮาก็ใส่ แล้วเฮาก็ใส่มีดตะเล็บนะครับหนีบหนีบป้ายออกครับ หนีบป้ายออกนี่ก็แล้วแล้วครับ ถ้ามันเฮาดึงแน่นนะครับบ่ต้องหยอดกาวก็ได้นะครับถ้าดึงแน่นแล้วนะครับ บ่ต้องหยอดกาวก็ได้ นะครับดึงแน่นแล้วบ่ต้องหยอดกาวเลยนะครับ เออเอ็นนะครับผมใส่เอ็นเบอร์เก้าสิบนะครับในการต่อตัวนี้ครับ นี่นะครับ ต่อแล้ว ก็สิได้ประมาณนี้ครับสำหรับมือใหม่ต่อแบบพับหัวเอ็นเนาะครับเนาะ อ่า มาเบิ่งต่อแบบล็อกบัดนี้ผมสิใส่เอ็นเอ็นเส้นเดียวกันล่ะครับต่อให้เบิ่งแต่ว่าต่ออีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะ ตัดสาย พี อี นะครับ ตัดสาย พี อี สองคืบก็ได้ครับ สองคืบมือเราเพื่อไว้แน่ นะครับ เพื่อไว้กันขาดกันเกินกันเหลือกันหยังกันกันไว้แน่ครับ อ่า ตัวนี้อย่าเพิ่งพับหัวเด้อครับเด้อ ให้จับสายยาวมาจั่งซี้ก่อนครับ สาย พี อี ยาวมาจั่งซี้ก่อน นะครับยาวมาฝั่งนี้อันนึง แล้วก็ยาวลงมาฝั่งนี้อันนึงนะครับ บีบไว้นะครับ เอามือเราบีบไว้ แล้วให้เอาสายที่ว่ายาวลงมาฝั่งฝั่งทางนี้นะครับ สายที่ยาวมาฝั่งทางนี้นะครับ สายนี้ก็ปล่อยไปครับ สายสายตัวนี้ปล่อยไป สายยาวฝั่งนี้มาพันครับ ห้าหกรอบก็ได้ ตามเฮามักนะครับเนาะ พันไปเลยครับ พันไปเลย อ่า พอพันแล้วนะครับ พันแล้วสิประมาณนี้ครับ แล้วก็ดึงสายที่ว่าเราปล่อยยาวมาฝั่งนี้ดึงมานะครับ เป็นหยังคือต้องดึงนะครับ เพราะตัวนี้นี่ดึงดึงมามันสุดครับ อืม ดึงมา ปึ๊บ ดึงมาแล้วเนาะ นี่ครับ ที่อยู่ประมาณนี้ นะครับ ดึงมาแล้ว เฮามาขอดครับ มาขอดเอ็นครับ ที่ว่าปลายปลายเอ็นเฮาเหลือไว้เนาะ เหลือไว้ประมาณนี้ก็ได้ สมมุติเหลือไว้ประมาณนี้ครับ ขอดครับ ขอดสองรอบเด้อ ย้ำว่าสองรอบ สองรอบบ่แม่นว่าหมุนสองเทื่อเดะ สมมุติเฮาขอดมาจั่งซี้แม่นบ่ อ่า ปึ๊บ เฮาสอดจั่งซี้เนาะครับเนาะ สอดรอบที่หนึ่ง สอดรอบที่หนึ่งแล้ว สอดใหม่อีกเทื่อหนึ่งครับ มันก็สิเป็นสอง สอดสองเทื่อจั่งซี้ครับ สอดสองเทื่อ เห็นบ่น้อ น่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับเนาะ สอดสองเทื่อนะครับ ดึงครับ สอดสองเทื่อแล้ว ให้เราเอ็น เอ็นนะครับ เอ็นตัวนี้นะครับ สอดคนละฝั่งครับ ในหมองวงกลมครับ สอดกลับกันเด้อ อย่าสอด ไปฝั่งเดียวกันเด้ สอดคนละฝั่ง หรือสิสอดไปฝั่งเดียวกันก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก นะครับ สอดไปคนละฝั่งจั่งซี้ครับ สอด สอดไปคนละฝั่งจั่งซี้เนาะครับเนาะ อืม นะครับ สอด สอดสาย พี อี ออกไปคนละฝั่งนะครับ แล้วเราก็ดึงตัวที่เรา ขอดป้มไว้อะครับ ที่ผมบอกว่าขอดสองเทื่อนะ นะครับ มันจะมีปลายเอ็นออกมาอยู่ ให้ดึงปลายเอ็นให้แน่นเลยครับ อืม นะครับ ดึงปลายเอ็นให้แน่น แล้วเราเราค่อยหลุดเอาสาย พี ออกมาพี่ครับ หลุดเอาสาย พี ออกมา เป็นหยังนะครับ จังขอดสองเทื่อ คือกันกับบ่วงนกเขาครับ เป็นหยังจังขอดสองเทื่อนะครับเนาะ มันก็คือกันกับบ่วงนกเขา นกเขา เขาก็ขอดสองเทื่อกันครับ แต่ว่านกเขาผมอ่ะ บ่วงนกเขาผม ผมเฮ็ดแบบพับหัวเอ็นเอานะครับ บ่ได้ขอดคือเพิ่นเนาะ นี่คือต่อแบบมีล็อกเนาะครับเนาะ ต่อแบบมีล็อก ตัวนี้ก็สิต่อง่ายแน่นะครับ บ่ได้พับ ดึงให้แน่นเลยครับ ดึงให้แน่นสุดๆไปเลย ที่เราดึงได้ นะครับ นี่ สายตัวนี้จะเอามานี่ครับ สาย พี อี ของเราจะเอามานี่ สาย พี อี ของเราจะเอามานี่ ตัวนี้คือปลายเอ็น เราก็ตัด ตัดเหลือไว้หน่อยนึง ตัด ตัดห่างจากขอดที่เราป้มไว้นะครับ ที่เราดึงเมื่อกี้นี่ ห่างประมาณ ครึ่งเส้นก็ได้ นะครับ แล้วแต่ผู้มักเนาะ นะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ สองวิธีครับ ต่อแบบพับหัวเอ็นกับแบบมีล็อก ต่อแบบพับหัวเอ็นกับแบบมีล็อกนะครับ เห็นบ่เนาะ เห็นอยู่ดอกเนาะ คิดว่าน่าสิเห็นกันอยู่เนาะครับเนาะ อ่า สิประมาณนี้แหละครับ อ่า ต่อแล้วก็ตีเกลียวเลยครับ ตีเกลียว บางคนก็ใส่ขานะครับ ในการ ในการ ปั่นเกลียวนะครับ บางคนก็ใส่ขาในการปั่นนะครับ ให้มันเป็นเกลียว ครับ ขาก็ได้ครับ แต่ผมบ่ค่อยได้ใส่ขาดอก ขนขาผมมันสิหมดนะ สิบ่มีขนขา เพิ่นก็ใส่ เพิ่นก็หมุนมันของเพิ่นไปจั่งซี้ล่ะครับ มันก็ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการต่อนะครับ กะการต่อกะสิประมาณนี้นะครับ ต่อแบบพับหัวเอ็นและต่อแบบมีล็อกนะครับ สำหรับมือใหม่เนาะ ย้ำว่ามือใหม่ นะครับ คนที่เฮ็ดเป็นแล้ว หรือว่าเป็นระดับอาจารย์ หรือว่าเซียนแล้วก็ เบิ่งก็บ่เป็นหยังครับ ก็กดถูกใจให้แหน่ อย่าไปกดบ่ถูกใจเด้ <laughs> นะครับ อืม นะครับ ต่อแล้วก็สิประมาณนี้ครับ สอง นะครับ ถ้าบ่เข้าใจหม้องใดตรงไหนนะครับ ให้สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมสิเข้าไปตอบในใต้ใต้คลิปนะครับให้นะครับ อ่าสำหรับการต่อแล้ว เรามาตัดมาพันหลักมาหยัง เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิเฮ็ดให้คลิปหนึ่ง คือการพันหลักเรียบร้อย พันหลักแล้วเข้าสายเมนนะครับ เข้าสายเมนบ่วงนะครับ ว่าแบบใดนะครับ แต่คลิปนี้ผมมาสอนวิธีการต่อแบบง่ายๆสองวิธีครับ แบบมีล็อก กับแบบพับหัวเอ็นนะครับ ส่วนโต้ค่ายของศรีสะเกษนะครับสิต่อแบบพับหัวเอ็นส่วนใหญ่นะครับ แบบมีล็อกบ่ค่อยได้ต่อเพราะว่า มันบ่ค่อยหลุดนะครับ มันบ่ค่อยหลุดปานใดนะครับ ผมบ่ค่อยบ่เคยเห็นว่าบ่วงไก่ไก่สิหลุดนะครับ ก็เลย แบบมีล็อกผมก็เลยบ่บ่ได้ต่อเลยนะครับ ผมเปลี่ยนมาต่อแบบพับหัวเอ็นส่วนใหญ่นะครับ กะคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ ผมหวังว่าต้องมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ครับ มือใหม่นะครับ ที่กำลังหัดเฮ็ดบ่วงนะครับ หาเอ็น หาเอ็นนะครับ เอ็น กะ ถ้าแม่น ผู้เฮ็ดวงบ่ใหญ่ สี่จุดห้า นิ้วก็แนะนำเบอร์เจ็ดสิบก็ได้ แปดสิบก็ได้ หรือว่าเก้าสิบก็ได้ครับ เก้าสิบก็เฮ็ดได้ครับบ่ต่างกันครับ ถ้าแม่นวงใหญ่กว่านั้นแหน่นิดนึง เกือบห้านิ้วก็ใส่เป็นเก้าสิบไปเลยครับ เอ็นนะครับ แนะนำเป็นเอ็นมาเลเด้อครับเด้อมันสิแข็งแล้วมันดีดดีครับ แม่นเอ็นกิโลบ้านเฮานี่มัน ผมบ่ค่อยแนะนำครับ มันเอ็นมัน มันพังเร็วครับ การสปริงโตมันสู้เอ็นมาเลของเขาบ่ได้นะครับ เอ็นมาเลนะครับ วงวงวงมันดีดีกว่ากันครับ อ่านะครับ กะ คลิปนี้กะบ่มีหยังหลายครับกะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามบ่วงศรีสะเกษมาตลอดนะครับ พอดีมื้อนี้อากาศดีนะครับ ได้ฤกษ์ได้ยามก็เลยมาสอนต่อปลายเอ็นนิดนึงครับให้ความรู้สำหรับมือใหม่เพิ่นเนาะ ครับกะคลิปนี้ผมก็ขอบคุณครับ